หลวงพี่กระติ๊บผู้ปลดปล่อย ตอนที่ 2ถัดจากดงไม้อันเป็นเกาะกลางทุ่งนาออกไปไม่ไกลนัก ที่เรือนไม้สองชั้นค่อนข้างเก่าปลูกอยู่ท่ามกลางหมู่แมกไม้ร่มครึ้ม และไกลออกจากชาวบ้านคนอื่นๆแกกอืดอืดอืด เสียงร้องต่ำๆของเจ้านกหากินกลางคืนร้องขึ้นบนกิ่งต้นอีทึกใบรกครึ้มของบ้านหลังนั้น ลุงเทิบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมอกเพราะลมพัดเย็นวูบเข้ามาทางหน้าต่าง แต่แล้วแกก็ต้องลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหัน จนป้าปุ่นผู้เป็นเมียต้องหันมาถาม แกบอกปฏิเสธไปว่าไม่มีอะไร ก่อนที่จะลุกมานั่งสูบยาเส้นพ่นควันปุ๋งปุ๋ง ท่ามกลางความมืดที่นอกชาน แกรู้ดีถึงรหัสที่นกกลางคืนนำมาบอก มันเป็นนกจริงหรือนกผีก็ไม่มีใครรู้ นอกจากตัวแกคนเดียว ทุกครั้งที่จะมีเรื่องร้ายเกิดกับแก เจ้านกลึกลับจะต้องมาร้องในลักษณะนี้ทุกครั้ง เออเออเออกูรู้แล้ว แกพูดอยู่เบาๆคนเดียวท่ามกลางความมืด สักพักเจ้านกราตรีตัวนั้นก็ขยับปีกพับๆบินหายไปในความมืด ลุงเทิบดีดก้นยาเส้นเป็นเส้นแดงวาบหายลงไปข้างล่าง ลุกเข้าไปในตัวเรือนแกเดินไปเปิดห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของตัวเรือน ห้องห้องนี้มีแต่แกผู้เดียวเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เข้ามา ทุกวัน15 ค่ำหรือวันดับแกจะกุกอยู่ในห้องนี้ทั้งคืน แกเปิดประตูเข้ามานั่ง อากาศอับทึบเพราะไม่เคยเปิดหน้าต่างมาก่อนเลย แกจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซขึ้นแสงสีส้มจากตะเกียงส่องให้เห็นสภาพภายในห้อง มันก็เหมือนห้องพระทั่วๆไป มีโต๊ะหมู่บูชาเก่าๆคร่ำคร่า มีดอกไม้มีร่องรอยการจุดธูปเทียนบูชาสักการะทั้งเก่าทั้งใหม่ แบบว่าไม่เคยมีการปัดกวาดเช็ดถูมาบ้างเลย แต่สิ่งที่ตั้งอยู่มันไม่ใช่พระพุทธรูปหรือรูปปั้นรูปหล่อของพระสงฆ์องค์เจ้าใดๆมันกลับเป็นกะโหลกเก่าๆกระดำกระด่างหัวหนึ่ง มีร่องรอยการปิดทองคำเปลวบ้างนิดหน่อย กำลังอ้าปากสะแยะฟันดำปี ถัดลงมามีเทวรูปต่างๆเป็นเด็กบ้าง ฤาษีบ้างสับสนปนเปจนแยกแยะไม่ออกว่า มันเป็นลัทธิไหนกันแน่ แกนั่งคุกเข่าลงจุดธูปเทียนขึ้น นั่งลงบริกรรมงึมงำงึมงำด้วยภาษาแปลกอยู่พักหนึ่ง จึงเอื้อมมือไปหยิบขันน้ำมนต์ลงมา ก่อนจะดึงเทียนอีกเล่มออกมาจากใต้ฐานหัวกะโหลก แท่งเทียนสีดำค้ำถูกจุดขึ้น แกบริกรรมอีกครั้งพางหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์ไปเรื่อย กลิ่นเทียนแทนที่จะหอมด้วยกลิ่นของรังผึ้งเหมือนเทียนทั่วๆไป กลับเหม็นตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นเน่าแห้งๆของซากสัตว์ฟุ้งไปทั้งห้องเพราะมันทำมาจากน้ำมันจากศพผีตายโหงนั่นเอง แสงไฟจากตะเกียงและแสงเทียนขับใบหน้าแหลมเล็กของแกให้ดูลึกลับน่ากลัวยิ่งขึ้น ไอ้ด่าง 3-4 ตัวข้างล่างพากันหอนขึ้นอย่างพร้อมกัน ลุงเทิบหยดน้ำตาเทียนลงไปในขันพางใช้ก้นเทียนกวนไปกวนมาเป็นบางครั้ง ก่อนที่จะจุ่มเปลวเทียนวูบลงในขันน้ำ ใช้มือกอบเอาหยดน้ำตาเทียนขึ้นมาวางไว้ข้างๆ พอน้ำในขันเริ่มสงบนิ่ง เรื่องราวที่เกาะดงไม้กลางทุ่งนาของหลวงพี่กระติ๊บทำเมื่อตอนหัวค่ำก็ปรากฏชัดขึ้นในขันน้ำมนต์นั่นเอง แกนั่งพินิจพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้นเบาๆว่า บาบาบา พระบักสีดานี่มาแต่ทั้งใดน้อบ่แม่นพระธรรมดาเด้นี่ คือจังมาเฮ็ดเก่งเฮ็ดกล้าแถวนี้น้อ มื้อเช้านี่แหละเจ้าสิม่วนหลายอยู่ <laughs> เสียงไก่ขันครั้งแรกแว่วมาจากทางไหนไม่รู้ พระหนุ่มคว้านาฬิกาขึ้นมาบีบไฟฉายดูมันตี 3 กว่าแล้ว ลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาจัดแจงทำวัดเช้าเป็นที่เรียบร้อย ก็ตี 5พอดี ออกมาก่อไฟขึ้นตั้งกาต้มน้ำพักเดียวเสียงน้ำก็เดือดปุดๆพระหนุ่มล้วงกล่องสังกะสีออกมาเทวัตถุลูกกลมๆเหมือนยาลูกกลอนลงในแก้ว ก่อนจะเทน้ำร้อนลงไป กลิ่นหอมแปลกๆฟุ้งขึ้นเตะจมูก พระหนุ่มใช้กิ่งไม้แห้งๆแถวนั้นคนกองแก๊งกองแก๊ง ก่อนจะยกขึ้นดม โอ่งไอ้ชาขี้กระต่ายนี้มันช่างหอมแท้ๆชาขี้กระต่ายทำมาจากการนำเอาขี้กระต่ายที่เป็นก้อนกลมๆเล็กๆไปตากแดดให้แห้งดีแล้วจึงนำมาคั่วให้หอมแล้วเก็บไว้ชงเป็นน้ำชา ท่านว่าเป็นยาขนาดวิเศษทีเดียว ท่านกระติบพ่นควันยาเส้นเป็นทางยาวก่อนจะยกชาขี้ระบิดขึ้นจิบอย่างสบายอารมณ์ แสงทองแรกของอรุณขึ้นเรื่อยๆแล้ว ท่านจัดแจงห่มผ้าสอนสังฆาติเรียบร้อย หยิบบาตรคว้าย่ามเดินออกจากดงไม้เพื่อจะเที่ยวภิกขาจารโปรดสัตว์ตามแบบอริยประเพณีของบูรพาจารย์ ผลดงไม้ออกมาได้หน่อยหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงคนตะโกนโวกเวกมาแต่ที่ไกลๆ มองเห็นกลุ่มคน 5-6 คน หิ้วตะกร้ากำลังเร่งรีบมาทางท่าน ท่านรออยู่พักหนึ่งคนกลุ่มนั้นก็มาถึงเป็นผู้เฒ่ารุ่นป้ารุ่นยาย 2-3 คน มีหญิงวัยกลางคนอีกคนหนึ่ง ส่วนชายคนเดียวที่เหลือก็คือลุงเทิบนั่นเอง กลุ่มคนทั้งหมดเมื่อมาถึงวางตะกร้าแล้วพากันนั่งลงกราบ ลุงเทิบเป็นคนกล่าวขึ้นก่อน กราบพระอาจารย์ครับพวกกับผมนำอาหารมาถวาย หมู่บ้านพวกกับผมอยู่ไกลตั้ง 2-3 กิโล พวกกับผมเกรงว่าท่านจะลำบากจึงชวนกันนำอาหารมาถวายครับ พระหนุ่มยิ้มตอบก่อนจะถามว่า อ้าว แล้วพวกโยมรู้ได้ยังไงว่าอาตมามาพักที่นี่ ตาลุงเทิบอ้ำอึ้งอยู่คู่หนึ่งจึงตอบว่า อ๋อพวกเด็กน้อยเลี้ยงควายมันต้อนควายผ่านมาทางนี้เมื่อเย็นวานมันไปบอกนะครับ พระหนุ่มพยักหน้ายิ้มยิ้มเป็นเชิงเข้าใจ ก็เมื่อวานนี้ท่านไม่เห็นมีใครสักคนที่ผ่านมาทางนี้ เมื่อพระหนุ่มรับนิมนต์จึงเดินนำหน้าทั้งหมดกลับเข้าที่พักอีกครั้ง ลุงเทิบจัดแจงตัดต้นขันมอนที่ขึ้นอยู่แถวนั้นมาปัดกวาดเตรียมที่นั่งสำหรับพระฉันภัตตาหาร ส่วนพวกคุณย่าคุณยายทั้งหลายนั่งหอบน้ำหมากกระเซ็นอยู่ข้างๆกับข้าวที่นำมาถวายก็เป็นอาหารพื้นบ้านทางภาคอีสานทั่วไป จะมีพิเศษที่สุดก็เห็นจะเป็นปิ่นโตของลุงเทิบนี่แหละ เป็นต้มไก่หอมฉุยเชียว ลุงจัดการประเคนของทั้งหมดจัดน้ำจัดท่ามาเตรียมไว้อย่างคนเป็นงาน หลวงพี่กระติบตักอาหารทุกอย่างอย่างละน้อยใส่รวมในบาตร เพื่อไม่ให้คุณย่าคุณยายเสียน้ำใจเพราะแอบสังเกตแกจะยิ้มแก้มปิเลยทีเดียวถ้าตักอาหารในปิ่นโตของแก ยกเว้นปิ่นโตของลุงเทิบเจ้าเดียวเท่านั้น ที่ท่านรับประเคนแล้วก็วางไว้อย่างนั้น ลุงเทิบเห็นอย่างนั้นก็มีท่าทีลุกลนขยับเข้าไปใกล้ อาจารย์ทำไมไม่ตักแกงของผมบ้างล่ะครับ พอผมรู้ข่าวว่ามีครูบาอาจารย์ธุดงค์มาพักกดที่นี่ ผมก็สั่งให้แม่บ้านทำกับข้าวเป็นพิเศษเลยล่ะขอรับ ส่วนคุณย่าคุณยายนั่งเงียบ เพราะคนบ้านนอกแต่ก่อนจะเคารพพระมาก ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยแล้วถ้าพระไม่เอ่ยขึ้นก่อนจะไม่ได้เด็ดขาด อ๋อก็เพราะอาตมารู้นะสิว่ากับข้าวของโยมต้องพิเศษแน่ๆ จึงต้องเก็บไว้ฉันที่หลังแบบพิเศษไงล่ะโยม ภิกษุหนุ่มตอบด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม เอาท่านอาจารย์รู้ได้ยังไงครับว่ากับข้าวผมพิเศษกว่าคนอื่น โยมก็ดูสิกับของคุณโยมยายนี้มีแต่ผักต้มจิ้มแจ่ว ดูของโยมสิไก่ต้มหอมฉุยเลยจะไม่พิเศษได้ยังไงจริงไหม ลุงเทิบพยักหน้างึกเป็นเชิงเข้าใจ หลวงพี่สตีฟกล่าวอนุโมทนาบุญกับโยมเหล่านั้นนิดหน่อย ก่อนที่จะให้พรพร้อมกับรับนิมนต์ว่าจะอยู่โปรดญาติโยมที่นี่อีกสัก 2-3 วัน แล้วจึงจะจาริกต่อไป ทั้งหมดกราบพระเสร็จก็พากันลุกขึ้นไป อ้าวโยมลุงจะกลับด้วยหรือ นึกว่าจะนั่งเล่นเป็นเพื่อนกับอาตมาสักครึ่งวันแล้วค่อยไป อ๋อไม่ละขอรับงานทางบ้านผมอีกหลายอย่าง อ๋อพรุ่งนี้ก็นิมนต์นะครับพวกผมจะพากันมาอีก พรุ่งนี้คงมากันเยอะเพราะวันนี้มันฉุกละหุกเตรียมตัวกันไม่ทัน ไม่เป็นไรหรอกโยมแค่นี้ก็เยอะเหลือเฟือแล้ว ปิ่นโตของโยมก็เอาไว้ที่นี่ก่อนนะ พรุ่งนี้โยมก็เอากลับก็แล้วกัน เมื่อทุกคนกลับไปหมดแล้ว ท่านก็เริ่มสวดบทถวายอาหารแก่พระพุทธเจ้าเพื่อเป็นการบูชาก่อน พิจารณาอาหารปฏิสังขาโยเป็นนัยยะว่า ฉันไปเพื่อประคองกายให้มีเรี่ยวแรง ไม่ได้ฉันเพื่อความอร่อยเพื่อบำรุงบำเรอร่างกายหรือบำเรอความอยากแต่ประการใด ส่วนอาหารของลุงเทิบนั้นท่านก็วางไว้อย่างนั้น เสร็จจากการฉันแล้วล้างบาตรเก็บบาตรเป็นที่เรียบร้อย ท่านเดินมาที่ปิ่นโตของลุงเทิบก่อนที่จะใช้นิ้วชี้ขีดที่พื้นดินเป็นวงกลมรอบปิ่นโต จากนั้นท่านก็พักผ่อน จนบ่ายจนค่ำปิ่นโตของลุงเทิบก็ตั้งอยู่อย่างนั้น ท่านก็ไม่ได้สนใจ แต่มันแปลกที่ทั้งมดทั้งแมลงไม่มีมาไต่ตอมเลย จนค่ำลงพระหนุ่มก็ทำกิจวัตรของท่านไปตามปกติ มีสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิไป จนล่วงเข้ายามสอง ท่านจึงผ่อนคลายจากการภาวนา ลูบเนื้อลูบตัวเป็นที่เย็นสบายแล้วก็นั่งจิบชาขี้กระต่าย พ่นควันยาเส้นขโมง สักพักท่านจึงล้วงเทียนเล่มหนึ่งออกมาจากย่ามจุดแล้วไปปักไว้ข้างๆปิ่นโตของลุงเทิบ ก่อนจะปูผ้ารองนั่งลงใกล้ๆ ตอนนี้กับข้าวก็แห้งบ้างแล้วเพราะตากแดดมาทั้งวัน แต่ยังไม่มีแมงตัวไหนกล้ามาวอแวเลย เสียงพระหนุ่มสวดมนต์นุ่มๆเบาๆท่ามกลางแสงเทียนวับแวม เสียงสวดที่เบาๆแต่กลับประสานกับหลีดเลียงเลไลอย่างลงตัว เหมือนกับก้องกังวานสะท้อนไปทั้งป่าและราวไพร มีเสียงดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กขึ้นมาจากปิ่นโต จากแสงเทียนแลเห็นต้มไก่ที่น้ำแห้งแล้วเพราะแดดเผา ส่วนที่เป็นเนื้อไก่ค่อยๆขยับบิดตัวไปมาบางชิ้นมันได้กลายเป็นตะปูขึ้นสนิมขนาด4 นิ้วบ้างขนาดเล็กบ้าง ดิ้นกุ๊กกิ๊กในปิ่นโตพระหนุ่มใช้ปลายไม้กดของท่านเคาะป๊อกไปเบาๆทีหนึ่งที่ปิ่นโต ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อตะปูทั้งหมดค่อยๆลอยตัวขึ้นเหนือปิ่นโตเล็กน้อย ในขณะเดียวกันก็มีแสงสีเขียวเรืองๆเปล่งออกมา หลวงพี่กระติ๊บเคาะไปอีกป๊อกหนึ่ง ไป สิ้นคำกลุ่มตะปูเรืองแสงนั้นก็พุ่งวาบหายขึ้นไปบนท้องฟ้าในทิศทางที่จะไปสู่หมู่บ้าน ฟ้าคืนนี้ดาวริบหรี่เพราะพยับเมฆบางๆปกคลุม ลุงเทิบนอนไม่หลับแกนั่งคุดคิดบางอย่างเงียบๆที่ชานบ้าน เสียงกระพือปีกพึบๆดังมาก่อนที่เจ้าของเสียงจะมาเกาะที่ต้นอีทึกหลังบ้านแก เสียงคางอึดๆอยู่ 2-3 ทีแล้วหล่นตุ๊บมากองที่พื้น ลุงเทิบหยิบไฟฉายส่องลงไป เห็นเป็นซากนกถือๆแห้งๆซากหนึ่ง กองอยู่ข้างยุ้งข้าวของแก ไอ้แดงไอ้ด่างออกมาเห่ากันเกลียว แต่ไม่ยักจะมีตัวไหนกล้าเข้าไปใกล้ ก่อนที่แกจะได้ทำอะไรเสียงโป้งเป้งโป้งเป้งเป็นเสียงเหมือนโลหะตกกระทบหลังคา ก่อนที่จะถลายตกมาที่พื้นดิน คราวนี้เป็นตะปูเก่า 4-5 ตัวนั่นเอง มันกลับมาหาเจ้าของของมัน นี่ถ้าเป็นหมอวิชาด้วยกันแล้ว ของที่โดนตีกลับแบบนี้จะเข้าตัวของเจ้าของมันเองแล้ว เพราะคนที่ตีกลับมานี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้าย เพียงแค่แสดงให้เห็นให้รู้เท่านั้นเอง ลุงเทิบยิ้มน้อยๆในความมืด ก่อนจะเดินเข้าห้องที่ใช้ประกอบพิธีของแก แกจุดธูปเทียนบูชาครูเรียบร้อย กลิ่นเทียนของแกเหม็นตลบอบอวนไปทั่วห้องเช่นเคย แกบริกรรมอยู่คู่หนึ่ง ตุ๊กตารูปกระทิงที่ปั้นจากดินเหนียวบนโต๊ะบูชาก็กระโดดผึงลงมาที่อุ้งมือ ไม่แต่เท่านั้นขดลวดหนามที่ถูกตัดสั้นขนาดสัก3 นิ้วก็ตกลงมาพร้อมกัน ลุงเทิบแกเริ่มบริกรรมคาถามนต์ดำของแกเร็วขึ้นและแรงขึ้น ใบหน้าแหลมเล็กของแก ตอนนี้ยังน่ากลัวกว่าหัวกะโหลกที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเสียอีก ร่างของแกโยกไปมามือก็ลูบคำวัตถุสองสิ่งนั้นด้วย ทางด้านภิกษุหนุ่มตอนนี้มุดเข้ากดไปเรียบร้อยแล้ว มีเพียงแสงไฟจากกองที่กำลังจะมอดริบหรี่อยู่ แมลงกลางคืนต่างพากันหยุดกิดปีกปิดปากเงียบไปทั้งป่า มองเข้าไปในกฎเห็นเพียงเงาร่างของภิกษุหนุ่มนั่งภาวนาเงียบเงียบอยู่ จู่ๆเสียงโครมคามก็ดังขึ้นจากชายป่าฟากกระโน้น พร้อมกันนั้นลมก็พัดอื้ออึงเสียงกิ่งไม้หักโผงผางใกล้เข้ามา เสียงตึกๆหนักๆเหมือนสัตว์ขนาดหนักสักตันขั้วผสมกับเสียงลมเข้ามา ลมกระโชกวูบเข้ามาก่อนใบของต้นจบกขาดร่วงลงมากรูเกลียวเสียงไม้หักระเนระนาดเป็นทางลู่เข้ามา พุ่มเล็บเหยี่ยวขาดกระจุยกระจายแหวกเป็นช่อง เงาดำขนาดใหญ่มหึมาก็กระโจนวูบเป้าหมายคือกฎของพระหนุ่มที่แกว่งไปมาตามแรงลมพายุที่พัดอยู่ กรม เสียงเหมือนไกลขว้างก้อนหินกระทบกับกำแพงเหล็ก สิ้นเสียงเงาดำขนาดใหญ่นั้นก็กลิ้งโคลลงไปนอนคุกฝุ่นอยู่ข้างกฎนั่นเอง ร่างที่หมอบคุกเข่าอยู่นั้นเป็นร่างของกระทิงยักษ์ตัวดำมะเมื่อมสะท้อนแสงแวววับ มันค่อยๆยันตัวลุกขึ้นอย่างงุนงง เจ้ากระทิงยักษ์ถอยไปตั้งหลักนิดหนึ่ง ยืนพ่นลมออกมาดังพืดๆตีนคู่หน้าตะกุยดินจนเป็นหลุมลึก ยังไม่ทันที่เจ้ากระทิงจะโจมตีคำรบสอง บางสิ่งบางอย่างก็หล่นตุ๊บมาบนพุ่มเล็บเหยี่ยว มันดิ้นกุกๆอยู่แป๊บหนึ่ง ร่างก็ขยายใหญ่ขึ้นเป็นตะบองผลำใหญ่สีทองแดง มันสะบัดหัวไปมา 2-3 ที เสียงเขี้ยวตะคบกันดังกอดๆเหมือนเสียงเหล็กสีกัน พระหนุ่มยังคงนั่งเงียบไม่กระดุกกระดิก ไม่ได้ยินแม้เสียงสวดมนต์ยังคงปล่อยให้เหตุการณ์ภายนอกเป็นไปตามเรื่องของมัน ในเงามืดหลังจอมปลวกขนาดใหญ่ไม่ไกลจากที่นั้น มีร่างของชายผอมเกงคนหนึ่งนั่งซุ่มดูเหตุการณ์อยู่เงียบๆนอกจากย่ามสะพายอยู่แล้วในมือของมันยังกระชับลูกซองยาวไว้มั่น